สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาย้ายกล้าผักกันค่ะ เริ่มแรกเตรียมกระถางกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็เทดินสำหรับปลูกลงไปเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะเลือกกล้าผักต้นที่ดูแข็งแรงที่สุดเลยนะคะ ก็จะได้ต้นกล้าประมาณนี้นะคะ ต้นกล้าที่เราย้ายลงมาปลูกลงในกระถางวันนี้ก็คือผักเคลนะคะ จากนั้นเจาะให้เป็นรูเพื่อจะได้ปลูกต้นกล้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเรามาเตรียมกระถางที่สองกันเลยนะคะ ส่วนกระถางที่สองจะขุดดินที่บ้านมาใส่นะคะ แล้วค่อยตามด้วยดินปลูกของเราค่ะ กล้าผักชนิดที่สองที่เราจะย้ายลงมาปลูกในกระถางก็คือกรีนคอสนะคะ เลือกต้นกล้าที่ดูสมบูรณ์ที่สุดค่ะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนิดนึงนะคะ จากนั้นเกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันนิดนึงนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ไม้มาเจาะรูให้ให้ปลูกต้นกล้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ ต้นกล้ากรีนคอสของเรายังเล็กอยู่ วันนี้เราจะปลูกไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะคะ พอเสร็จแล้วเราจะรดน้ำให้อีกรอบนึงนะคะ ต่อด้วยกระถางที่สามกันเลยค่ะ เราจะใช้ดินที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยดินสำหรับปลูกค่ะ ต้นกล้าที่เราจะย้ายชนิดที่สามก็คือผักกาดหอมนะคะ คือผักสลัดนั่นเองค่ะ เราจะเลือกดูต้นที่โอเคที่สุดเลยนะคะ พอได้ต้นกล้าแล้วเรามาทำการเจาะรูเลยนะคะ เพื่อจะได้ปลูกง่ายค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเหมือนกันนะคะ ต้นกล้าเรายังเล็กเราจะไม่ปลูกห่างกันเท่าไหร่นะคะ รอให้โตกว่านี้เราค่อยแยกปลูกอีกค่ะ กระถางนี้จะมีประมาณเจ็ดต้นนะคะ เสร็จแล้วเรามารดน้ำให้ชุ่มอีกนิดนึงค่ะ ต่อด้วยกระถางที่สี่นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่กระถางนี้จะเป็นกระถางเล็กเราจะปลูกผักเคลเพิ่มนะคะ เลือกต้นกล้าที่ดูโอเคที่สุดเลยนะคะ จะเลือกประมาณนี้นะคะ เตรียมดินเสร็จแล้วเรามารดน้ำให้ชุ่มอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ทำการเจาะรูเลยนะคะ เพื่อจะได้ปลูก ต้นกล้าของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเหมือนกันเลยนะคะ ต่อด้วยกระถางที่ห้านะคะ เตรียมดินเหมือนเดิมเลยนะคะ เกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันนิดนึง จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนิดนึงค่ะ ส่วนกล้าผักที่เราจะย้ายก็คือสวิตชาร์ตนะคะ เลือกต้นกล้าที่ดูแข็งแรงที่สุดเลยค่ะ จะเลือกประมาณนี้นะคะ จากนั้นเรามาเจาะรูเพื่อลงต้นกล้ากันเลยค่ะ สวิตชาร์ตเราจะลองปลูกสักสี่ต้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามารดน้ำให้ชุ่มอีกรอบนึงค่ะ ต่อด้วยกระถางที่หกกันเลยนะคะ เตรียมดินเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นเกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันนิดนึงนะคะ แล้วรดน้ำให้ชุ่มอีกรอบนึงค่ะ กระถางนี้จะเป็นกระถางเล็กนะคะ กระถางเล็กนี้เราจะเลือกปลูกเป็นผักกาดหอมนะคะ จะได้ต้นกล้าประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราทำการเจาะรูและปลูกเหมือนเดิมเลยค่ะ ปลูกเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ วันนี้เราจะแยกกล้าผักแค่สี่ชนิดนะคะ ส่วนกล้าผักชนิดอื่นเราจะแยกอาทิตย์หน้านะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มอีกรอบนึงนะคะ ย้ายกล้าผักเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ